ป้ายทศ กับบ้านฟ้า ล็อก
ไม่ขวาบน
เข้าเครื่อง
เพื่อ
แต่แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์ อยู่ไหน
ต้องปั่นซ้ายแบงค์ฝั่งขวาล็อก
จะแตกยังพี่ทศจะแตกยัง โอ้โห เจ๊แล้วเงี้ยวอะ
จ้องเหนียว
เงี้ย
ไม่ได้ด้วย
สวยน้อง
มันใหญ่ไม่มีโทเทม ปั่น
ไม่มีรู
เรียบร้อยงกไม้ตายยาก
ก็น่าจะใช้ไม้นะทุกคนสวัสดีพี่เอมมี่ด้วยนะครับ เอาแต่ทนเลยนะ
มีคนจะไปช่วยหรือเปล่า
กลับมา
กลับ ไม่มีแถบนะตรงนี้ มันกลางแถบตรงหน้าทดเลยขวามือตรงหน้าทดเลยนะ ตรงหน้าทดต้องเข้าทางซ้ายมือหรือขวามือสุดเลย ตรงหน้าทดมันมีแถบอยู่
ข้างหลังได้ไหม ข้างหลังได้ไหม
ข้างหลังได้
ทศมึงเหยียบทศมึงเหยียบกูที่ให้ทีเหยียบเหยียบเหยียบ
สวย
ระวังมันดัก
สวย
กูสั่งแล้วแตกไปเลยแล้วกัน
What the fuck?
ไปเถอะ
ยังงกอยู่ ยังงกอยู
ไม่ได้กด่ตายยากด้วยเลยจะเชื่อ
What the fuck?
เขาไม่อุ้มว่ะดิ
ป้ามัน เก็บไว้ให้
งกไว้
เอา
มาอีก
เฮ้ยพี่แบงค์สี่จตุรเทพ
เสียตัวเทพโทริโกะ
สวยพี่เอกเอ้ยสวย
สี่จตุรเทพ
มา
เฮ้ยแล้วพี่จะย่อให้อิงหิวทำไมไปหาไอ้นั่นไปอิงไป ว่าแต่พี่ทศจะไม่ออกจากซ้ายบนจริงๆเหรอยืนหนึ่งยืนตึงแล้วเกิดนะตรงเนี้ย
เอา
พี่ปั่นอยู่ในแมทเทพซ้ายกลางนะมาได้
เอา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 
<laughs>
มีคน
โอ้โอ้มันโยกโอ้ยอะไรอ่ะ
ดิเจ็บนี่หว่า
โอ้ไม่ก็
ไม่ใช
โอ้ไม่ทั่น
แย่แล้วทุกคน
มึงอ่อนเองทั่วโทษใครไม่ได้ไอ้เหี้ย ช่วยขึ้นมาแล้วอะไรก็แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไล่ขวาซ้ายบน
ยังไม่เจ็บมันลงมาก่อน
มีแถบตรงไหนอ๋อมี
ขวามือทบตรงแถบตรงแถบตรงพุ่มไม้ตรงพุ่มไม้
ชิดบ้านได้ไหม
ลงแถบ
ตรงที่
ชิดบ้านแล้วดึงจากซ้ายมือได้ไหม
ทิศด้านได้แต่มันบล็อกอยู่
เฮ้ยมันจะดึงให้
มันเลือดเยอะมันดัน
พี่เอกต้องมา
ต้องให้อิงพี่ไม่ทัน
ใช่
ได้เอ้า
อุ้ยอ้าว
เหลือจะเชื้อ
สวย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 
ไม่เป็นไรเอาทศออกมาก่อน
รถบนผมบนผมบนผมสวยสวย
มึงวิ่งไปเลยมึงวิ่งไปเลย
ลุกเองได้ในบนมีลุกเอง
ในแมทเทพ
เขาไม่อยู่แล้วอาจจะอยู่ก็อยู่
ผมคานเอา
แมทเทพมีแท็บ
ให้ผมครบก่อนดีกว่ามันยกไวอ่ะ
ใครวะ
พี่เอกมาให้เขาปล่อยผมเลยพี่
ใคร
ครบทุกอย่าง
ผมมันไม่ปล่อยวะ
ไม่ปล่อยหรอก แมทเทพนั้นมีนะ
อ๋อตัวมุมนี้ไม่เห็น
ไอ้ทศมึงยิวเสร็จแล้วมึงก็เนียนไปเลยนะมาแบงค์
ฮะ
ได้ได้ได้ เขาปั่นไฟให้บ้านฟ้าเนี่ยเหลือเครื่องนึง
เอาลากมาเล่นฝั่งขวาแล้วมึงช่วยอิงได้
ทดฮิวก่อน
กูเล่นให้ฝั่งขวา
แป๊บนึงเดี๋ยวทดฮิวก่อน
กลางเอง
เดดเดอะเบส กลับไปแล้ว มันต้องเอามันลงก่อนแล้ววะ
ที่มันจะยัดเลย
ได้แบงค์มาแบงค์มาแบงค์
ทันเปล่าวะ
ทันอยู่
โอ้โห
ที่มันยัดจริงนะ
ที่เขาตีถ้าเขาตีนะ
เฮีย
บอกให้แม่มันใส่ละมั้ง
ทัน
โอ้ยเฮีย
แบงค์เองก็ได้มีบอลโล่
ไปก่อน
แม่ไปใส่
เดดเดอะเบสจริงนะ
ได้เดอะเบส ขาแมงมุมอยู่นู่นด้วยประเด็นขาแมงมุมจะตายแล้วนะ
เดี๋ยว
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลย
ก็ต้องแทงหลังอ่ะ
ไหน
อ๋อใช่
เกินเกินเกิน
กลับไปกลับไป
ถ้าเดินชิดขอบแมสน่าจะได้ไม่ได้
อ๋อโอเค
มันดักฝั่งนี้ไว้ว่า ให้มันดึงได้ไหมไร
ยิงไม่ได้วะ
ใหญ่เลย
โอ้โหแย่แล้วมัน save the best ไอ้ทศมึงต้องมา งานแบงค์ตาย
ผมมีว่าเอ้ยผมมีวิธีอยู่
น่าจะไม่ทัน
ตรงไหนแคบอยู่ตรงไหน
อุ้ย
ไม่มีมึงโดดหน้าต่างมาได้
ขวามือแบงค์
เดินมานี่ว่า
ถ้าไม่โดดไม่ทันพี่โทต้องโดด
ไม่ทันละ ทศตายละ วิ่งไปก่อนมีลุก วิ่งไปยาวๆเลย กลับแล้วบอกนะ
หันหน้ากลับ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 เดินแล้วเดินกลับไปแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
มีแคบตรงไหน
มีแถบตรงไม้
ตรงไม้ปะ
ลากเอาไว้วัวให้ลากไว้วัวให้ ไม่เอากู
มีลุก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 
มา เอ้ยมาบังให้ทศหน่อย
มึงเล่นไปเลยมีไม้มึงก็เล่นไปเลย
พี่โทษที่ไหนพี่
ไม่ได้
มึง
ด้านตาที่มึง
เว้ย
อุ้ยโอ้โหดูเขา
บ้านฟ้าใช้ไปแล้วไม้วัวใช้ไปแล้ว ใช้ไปทีแบบรวดเร็ว
กลับไปหาพี่นะ
มาไอ้ทศ มึงเล่นได้ตรงเนี้ยมึงฉีกไปบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่ไม่ได้ไปยิวก่อน
กลับเอ้ยเดินเดินกลับไปบ้านฟ้าเดินกลับเอ้ย
กลับไปบ้านฟ้า
กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่
กลับมานี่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 
เครื่องไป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 เครื่อง หาพี่ทศด้วยดิ
พับจีนะ
ไม่เจอ ได้แบงค์นะ
สวย
เดี๋ยวพี่โทรไปปั่นสายบนได้ไหม
ได้
กำลังเดินลงไปข้างล่าง ไล่ป่ะไม่รู้ไปเครื่อง
มาพี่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 
ยัดยัดเลยนะในตัวเนี้ย
เออ
อืม
ที่จะไปซื้อของให้แม่อยู่ไหม ไอ้ยังไม่
อื เดี๋ยวตอนนี้เราต้องรอดครับ
ปั่นสองสายบน อุ้ยโอ้โหดึงขาดแบบ
ดึงชิบหาย
ใช่
ไปตามเครื่องพี่เอก
รูนอยู่ขวาบน
เดี๋ยวจุดแถวนี้ล่างกลาง
รอบ safe zone เอาหน้าไปก่อน เดี๋ยวจะฉีกไปลงล่างกลาง
รู้เรื่อง รออยู่
รูนอยู่ขวาบนรอบ safe zone พี่เล่นไปแล้ว
ได้ รู้เรื่องรู้เรื่อง
เดี๋ยวล่างลงล่างกลางให้
เห็นแบงค์เปล่าวะ
มาดิมา ปากกูนี่มึงนะ
เห็นตูดแบงค์เออเห็นตูดแบงค์เอ้ยไม่โดน เดี๋ยวฉีกออกไปไม้หมูเลยถ้าโดนนั้น ไม่วนเล่นไปยังไม่ทศน่าจะไปแล้วพี่นะ
ไม่ เฮ้ยไม่วัวเล่นไปแล้ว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 
มีใครอยู่ใกล้ไปบล็อกให้แบงก์ก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวผมไป
ไปทางบ้านฟ้าได้ไหมมีคนอยู่ป่ะบ้านฟ้า
สนุกดี
มันฟ้าใช้ไม้ไปแล้ว
ดูโลวัตฟัก
ไม่ทันฝั่งนู้นนอนไม้แมทเทพอ่ะ
ผมรอ
อุ้มเลยวะอิงอุ้มแบบไม่แคร์สื่อ
โห อุ้มเลยวะ
ไม่น่าไม่หลุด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 อิงมันต้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แน่นอน โอ้ยกระตุกกระตุก
เหี้ย
ปั่นอยู่ขวาบนน่ะ
ตามผมไปซ้ายบนเล่นได้อยู่มันมี safe zone เหมือนจะไม่ว่างนะพี่ตะกี้มันอุ้มๆเลย
มาหากูมาหากูมาหากู
เดี๋ยวดูให้
มาทืบเครื่องขวาบนใกล้เสร็จ
ไม่มีแมทเทพแมทเทพไม่มีแท็บแมทเทพขวากลางไม่ได้
ผมปั่นซ้ายล่าง
เดี๋ยวกำลังลากไปซ้ายบนให้
What the fuck?
พี่โทรรอตามเครื่อง
อ่าสามสามสาม
ตามเลยกูลากมา
โอเค
บนแล้ว
ได้ได้ได้
ซ้ายบนเลย
ซ้ายบนนะพี่มันมี safe zone อะวนได้เรื่อยๆเลย
บูเน้นเน้น
ใช่ใช่
เปิด
ผมจุดบูมวิ่งไว
ต้องกับกูเอ้า ไอ้เหี้ย
โอ้แล้วตีไม่โดนด้วยนะ
อะไรอ่ะ
<chuckles> อะไรวะเนี่ย
ทำไมมันไม่โดดอ่ะกูงงว่ะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยโนวันปะเนี่ยโนวันปะเนี่ย
ไปซ้ายล่าง
เปิดประตูขวาล่างไฟฟ้า
ซ้ายกลางแมทเทพยังไม่ใช้
ไปตลาดนะ
แต่ไม่รู้แถบกลางบ้าง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยังไม่ไปอีกเหรอไอ้จี้ยังไม่ไปอีกเหรอ
เออเราพี่เอกมาซ้ายได้ไหมเดี๋ยวรอบล็อก
เอาหน้าไปก่อนมึงอ่ะ
ซ้ายกลางซ้ายล่างพี่ซ้ายล่าง
ไปไม่ได้
ขวาล่างยังไม่เปิด พี่อยู่ไหน
อยู่บน
อยู่บนใช่ไหม
มีกลางเองเหรอทำไมมันไม่กลาง อืม โอ้โหตัวฟรีเลย ไม่ก่อน
นิ้ว เออรถเซฟเดอะเบส
ไอ้นี่อีโก้สูงนะ
เขาจะให้อยู่แค่นี้ ประมาณนี้
ไม่ได้ละต้องไปละ
พี่ทศเดี๋ยวพี่ไปบล็อกฝั่งขวานะให้พี่เอกเขาไถ่คอมแบบนี้ บล็อกแบบยืนนิ่งๆไว้เลยพี่ข้างต้นไม้เนี้ยต้นไม้เนี้ย สวย
เอ้า
ไม่ทัน
เฮ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ยโทษมึงไม่บล็อกไอ้ไปก่อนอีกไปก่อนนะไปก่อนนะมันเซ็ตเวสมันลดไป2
โล
คันแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อนอย่าเจ็บฟรี
มันไม่ทันมันเร็วจัดเลย
ไอ้ทศมาอยู่กู
มาผมสุด
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้เหี้ยทศจะบล็อกได้
เนี่ยเวลา
ไม่มันหลุดพี่
ยิงตายยัง
ยังพี่
ยัง
มันเล็บด่า
วิ่งไปคนละฝั่งไอ้ทศออกไปซ้ายไอ้ทศออกซ้ายไป
ไม่บางทีไม่เข้าไม่ได้
ออกซ้ายไป
หาพี่ทศอยู่
กลับมา
กลับ
อย่าพึ่งนะมัน save the best นะเอาเหยียบแถบตัวเอง
อ้าว สวย
อย่าพึ่งนะมัน save the best นะเอาเหยียบแถบตัวเอง
อ้าว สวยเลย
วิ่งยาวเลยนะวิ่งยาวมาเลย
เหยียบแทบ
เอ้า
มันเพิ่งจะเหยียบมันเพิ่งจะเหยียบให้เห็นไอ้เฮียทศเขาเสือกวิ่งไปเหยียบแถบชีวิตกูต้องเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้
แน่เลย
เย็ดแค่เหลือจะเชื่อชีวิต
ไออีกบอกเป๊ะทุก
นี่ทำอะไรติด
ไอ้เฮีย
อย่าง
มันเพิ่งจะเหยียบตอนที่ทศช่วยก็เห็นแล้วว่ามันเหยียบแถบ
ชีวิต
ไอ้เหี้ยเนี่ยด่าอะไร
เซอร์เอส
เหลือจะเชื่อ
มีอะไรจะแก้ตัวต่อศาลที่เคารพไหมพี่ทศว่ามาดิ
ไอ้เฮีย
ต่อหน้าต่อตาทุกคนนะ ทุกคนเป็นพยานได้ killer ก็เป็นพยานได้
ก่อนไอ้ ด่าแล้ว
พี่เอกก็เป็นพยาน
ไม่ด่าไง
ไอ้เหี้ยก่อนที่มันจะช่วยอิงนะคิดแล้วมันเหยียบแถบต่อหน้าต่อตามันเลย
คนเป็นพยาน สงสารพี่เอกอะ